สวัสดีค่ะ ภาวะสูญเสียการได้ยินเป็นภาวะที่ส่งผลต่อการสื่อความหมาย ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องและแม่นยำ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการตรวจการได้ยินโดยใช้เสียงบริสุทธิ์ หรือเรียกว่า Pure Tone Audiometry เพื่อหาข้อบ่งชี้ของพยาธิสภาพที่เกิดขึ้น และระดับความรุนแรงของการสูญเสียการได้ยินค่ะ การตรวจการได้ยินโดยใช้เครื่องมือ Audiometer จะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ทำหน้าที่ปล่อยสัญญาณเสียง Pure Tone ซึ่งมีความทุ้มแหลมแตกต่างกันตามแต่ละความถี่ที่เรากำลังทดสอบค่ะ เพื่อหาเสียงที่เบาที่สุดที่คนไข้ตอบสนองได้ถูกต้องในแต่ละความถี่ โดยเราจะทำการตรวจในห้องที่เงียบ เรียกว่า Soundproof Room การตรวจการได้ยินโดยใช้เสียงบริสุทธิ์ Pure Tone Audiometry ประกอบด้วยกัน 2 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 เป็นการตรวจการนำเสียงผ่านทางอากาศ Air Conduction Test โดยเราจะทำการครอบหูฟังคนไข้ จากนั้นปล่อยสัญญาณเสียงผ่านทางหูฟัง เสียงจะเดินทางผ่านหูชั้นนอก กลาง และใน เข้าสู่ประสาทการได้ยิน ขั้นตอนที่ 2 เป็นการตรวจการนำเสียงผ่านทางกระดูก Bone Conduction Test เราจะใช้อุปกรณ์ Bone Vibrator วางไว้บนกระดูกมาสตอยด์ เสียงจะนำเข้าสู่หูชั้นในโดยตรงค่ะ และเมื่อผู้ป่วยได้ยินสัญญาณเสียงที่กำลังทดสอบ ซึ่งเป็นเสียงดังนี้ ผู้ป่วยจะต้องกดปุ่มตอบสนองทุกครั้งที่ได้ยินเสียงสัญญาณค่ะ ในขั้นตอนการตรวจ ผู้ตรวจจะทำการควบคุมความถี่และความดังของเสียงที่ใช้ทดสอบ ผ่านเครื่องมือ Audiometer เรามาดูส่วนประกอบกันนะคะ จอแสดงผลจะแสดงระดับเสียงและความถี่ที่เรากำลังใช้ทดสอบ รวมถึงแสดงผลตรวจการได้ยิน แยกหูข้างขวาและข้างซ้าย แผงควบคุมเสียงที่ใช้ทดสอบ ได้แก่ ปุ่มเลือกลักษณะของเสียงที่ใช้ทดสอบ หากเราทดสอบโดยใช้เสียงบริสุทธิ์ จะเลือกกดปุ่มโทน จากนั้นเลือกอุปกรณ์ที่ใช้ปล่อยเสียง สีแดงใช้ทดสอบผ่าน headphone หูข้างขวา สีน้ำเงินใช้ทดสอบผ่าน headphone หูข้างซ้าย และ Bone Vibrator ใช้ทดสอบการได้ยินผ่านทางกระดูกค่ะ ปุ่มปรับความถี่ที่ต้องการทดสอบ ตัวหมุนควบคุมระดับความดังของเสียง และปุ่มปล่อยสัญญาณเสียง ขั้นตอนการตรวจการได้ยินจะเริ่มทดสอบผ่านการนำเสียงทางอากาศ ผ่านหูข้างดีก่อนเสมอ ที่ความถี่ 1,000 เฮิรตซ์ โดยใช้ความดัง 30 เดซิเบล จะทำการปล่อยสัญญาณเสียงดังต่อเนื่องประมาณ 2-3 วินาทีค่ะ และหากคนไข้กดปุ่มตอบสนองกลับมา เราจะทำการลดความดังของเสียงที่ใช้ทดสอบลงครั้งละ 10 เดซิเบล จนกว่าผู้ป่วยจะไม่ตอบสนอง และหลังจากนั้นเราจะเพิ่มสัญญาณเสียงที่ใช้ทดสอบครั้งละ 5 เดซิเบลค่ะ ทำการค้นหาระดับเสียงที่คนไข้สามารถตอบสนองได้ถูกต้องอย่างน้อย 2 ใน 3 ณ ความดังนั้นจะเป็นระดับการได้ยินของคนไข้ค่ะ เมื่อได้ผลตรวจแล้วจะทำการเปลี่ยนความถี่ถัดไป ซึ่งการตรวจแบบ Air Conduction Test จะทำการทดสอบอยู่ในช่วงความถี่ 250 ถึง 8,000 เฮิรตซ์ เมื่อได้ผลตรวจของหูทั้งสองข้างแล้ว จะทำการเปลี่ยนอุปกรณ์เป็น Bone Vibrator เพื่อทำการทดสอบผ่าน Bone Conduction Test ที่ความถี่ 500 ถึง 4,000 เฮิรตซ์ค่ะ มีข้อระวังอย่างหนึ่งในการตรวจแต่ละความถี่ให้ระวังภาวะ cross hearing ซึ่งเป็นภาวะที่เสียงเดินทางข้ามฟากจากข้างที่เรากำลังทำการทดสอบไปยังหูข้างที่ดีทำให้หูข้างที่ดีช่วยได้ยิน ส่งผลให้ผลตรวจที่ได้ดีเกินจริงค่ะ ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องมีการกลบเสียงข้ามฟากหรือเรียกว่า masking เมื่อได้ผลตรวจแล้วจะทำการบันทึกลงบนกราฟ audiogram โดยเลือกใช้สัญลักษณ์ให้เหมาะสม พลอตสัญลักษณ์บนจุดตัดระหว่างความถี่และความดังที่ทำการทดสอบได้ค่ะ ตัวอย่างเช่นทำการทดสอบผ่านการได้ยินในหูข้างขวา โดยผ่านการนำเสียงทางอากาศที่ความถี่ 1,000 เฮิรตซ์ พบว่าคนไข้มีระดับการได้ยินอยู่ที่ 20 เดซิเบล เราจะทำการวาดสัญลักษณ์วงกลมสีแดงลงบนกราฟ audiogram ค่ะ เราจะทำอย่างนี้ทุกๆความถี่ เมื่อสิ้นสุดการตรวจแล้วจะทำการลากเส้นทึบเชื่อมในแต่ละจุด และหากตรวจการได้ยินผ่านการนำเสียงทางอากาศในหูข้างซ้าย โดยใช้วิธีการ masking จะต้องใส่สัญลักษณ์สี่เหลี่ยม หากกรณีที่ตรวจการได้ยินแล้วคนไข้ไม่มีการตอบสนองณความดังสูงสุดของเครื่อง จะต้องทำการใส่สัญลักษณ์ลูกศรเพิ่มเติมนะคะ และการตรวจการได้ยินโดยใช้การนำเสียงผ่านทางกระดูก จะต้องใส่ผลข้างๆสัญลักษณ์เหล่านี้ และลากเส้นประเชื่อมในแต่ละจุดนะคะ และทั้งหมดนี้เป็นการตรวจการได้ยิน โดยใช้เสียงบริสุทธิ์ ผ่านการนำเสียงทางทั้งกระดูกและทางอากาศ อย่าลืมนะคะว่าเสียงที่ใช้และอุปกรณ์ที่ใช้มีความหลากหลาย ฉะนั้นนักศึกษาจะต้องเลือกใช้ให้อย่างเหมาะสม อยากติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแจ้งเตือนช่อง Binla Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ